สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณร้านแม่ลาปลาเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวร้านก็จะหาไม่ยากเลยนะ อยู่ติดถนนทางหลวงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีจุดเด่นก็ของเขาให้เห็นชัดๆเลยก็คือขวดแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพ ใบเต็มๆกันนะว่า ใบขนาดไหน ใบใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโซนของฝากนะคะ หลังจากที่เราทานอาหารเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถมาช้อปปิ้งของฝากตรงนี้ได้เลยนะ ค่ะ แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็นโซนคาเฟ่ The DogFather นะคะ อันนี้เราก็เล็งไว้แล้วว่าเดี๋ยวทานอาหารเสร็จก็จะ มาดื่มหาอะไรดื่มกันตรงนี้นะ แล้วก็เดินเข้าไปในบริเวณ ร้านแม่ลาปลาเผากันเลยนะคะ เดินเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ภายในค่อนข้างจะกว้างขวางเลย มีโซนห้องจัดเลี้ยง มีโซนรับประทานอาหาร เป็นโต๊ะ outdoor แบบนี้ แล้วก็มีโซนห้องแอร์นะ มีให้เลือก แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนนะคะ โต๊ะเยอะมากเลยนะ มาก็คือไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะไม่มีโต๊ะนั่งนะคะ นี่ก็จะเป็นโซน ห้องกระจกหรือว่าห้องแอร์นะคะ นะคะ ค่อนข้างจะกว้างขวางเลย ห้องน้ำก็สะอาดนะคะ แยกเป็นโซนชายหญิงแล้วก็ฟาสแท็กนะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูป สำหรับเช็คอินด้วยนะ จัดมุมถ่ายรูปให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เรามากันก็ว่าประมาณเที่ยง เที่ยงครึ่งนะคะ ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างจะร้อนเลย แล้วก็มานั่งในห้องแอร์นะคะ หลังจากมานั่งแป๊บเดียวที่เราสั่งอาหารน่ะ ปลาก็จะมาเร็วมากนะคะ ตัวนี้ก็คือปลาช่อนแม่ลานะคะ จะเป็นปลาพื้นถิ่นนะ เสิร์ฟมากับผักอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากก็คือผักสะเดาแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ นั่นจะเป็นน้ำปลาหวานนะคะ น้ำปลาหวานก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เข้ากันดีมากเลย ตัวปลาก็จะนิ่มนะคะ นิ่มแล้วก็มันๆนิดๆนะคะ ไม่ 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 ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ หอมกลิ่นควันนะ แล้วก็เข้ากับ ตัวใบสะเดาอ่ะจะขมนิดๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยอดอ่อน อ่อนมากเลยนะ คือเข้ากันมากเลยนะคะ นี่จะมีไข่ปลาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะ ทานอีกคำหนึ่งนะคะ คำเดียวไม่พอนะคะ น้ำปลาหวานแล้วก็จะมีน้ำจิ้มเปรี้ยวมาให้ด้วยนะ คืออร่อยมากนะคะ กลมกล่อมมาก จานต่อมาที่เราสั่งก็จะเป็นแกงคั่วหอยขมนะคะ นี่นะ มีใบชะพู มีอันนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็น หน่อไม้หรือว่ายอดมะพร้าว แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นหน่อไม้อ่อนๆนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย สัง สังเกตดูปลาจะหายไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเราให้ทุกคนกินตามธรรมชาติเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะหาจังหวะถ่ายเอง อืม รสชาติก็คือออก เผ็ดๆ หวานๆ เค็มๆ ตัวนี้จะออกเผ็ดหน่อยนะ ก็คือดีมากเลยนะคะ กินกับข้าวก็คือพอดีเลยนะ จานต่อมาตัวนี้จะเป็นผัดสามฉุน เรามาชิมกันนะ สามฉุนอันได้แก่กระเทียมดอง ชะอม แล้วก็สตอนะคะ ก็อร่อยมากนะคะ แต่ว่าไม่มี ไม่มีรสเผ็ดเลยนะตัวนี้ รสชาตินิ่มนวลมากๆเลยนะคะ กระเทียมดองก็อ่อนมากๆเลยนะ อันต่อมาที่เราสั่งก็คือทอดมัน ทอดมันเนี่ยเราถ่ายไม่ทันจริงๆนะคะ ในจานน่ะหมดไปแล้ว หันมาอีกทีนึงหมดไปเลยนะคะ เหลือทางนี้นะ ทอดมันก็คืออร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมปลาเผาอีก เพราะว่าอร่อยจริงๆ ปลาจะนิ่มนิ่มแล้วก็หอมกลิ่นควันนิดๆนะคะ ขออนุญาต กินสะเดาแบบนี้เลยนะคะ อร่อยมากเข้ากันมาก แก้เลี่ยนแก้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาจะเป็นต้มยำทะเลรวมมิตร เราสั่งเป็นน้ำใสมานะคะ มีหมึก มีหอยแมลงภู่ มีปู แล้วก็มีเนื้อปลานะ ตอนที่เราถ่ายก็หมดไปเยอะแล้วนะ จริงๆมาล้นเต็มหม้อเลยนะคะ อืม โล่งคอมากๆนะคะ รสชาติกำลังดีเลยนะคะ เปรี้ยวๆ ออกเปรี้ยวๆนะ ค่ะ แล้วก็ พอหมดแล้วเราก็จะสั่งกลับบ้านด้วยนะคะ ค่ะ พอคิดราคามาก็ประมาณนี้นะ นะคะ ราคาอัปเดตปัจจุบันเลยนะคะ เรามากันห้าคนนะ หลังจากที่ เช็คบิลอะไรเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วก็จะมาเที่ยวคาเฟ่กันต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในคาเฟ่นะคะ จะมีส่วนที่นั่งไม่เยอะนะ แต่ว่าภายในนี้จะเป็น มีน้องหมา โชว์ความน่ารักให้เราได้ดูผ่านกระจกกันแบบนี้นะ บางตัวเขาจะนอนของเขาโชว์ความน่ารักอยู่แบบนี้นะ หลานก็หลานมากับหลานสองคนนะคะ หลานค่อนข้างจะสนใจมากเลยนี่นะคะ เขาติดป้ายว่าน้องดุนะคะ ไม่สามารถเข้าไปเล่นได้นะคะ ให้ชมน้องผ่านกระจกได้เท่านั้น น้องก็จะอยู่นิ่งๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ว่าดื้อหรือว่าซนอะไรเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาแพนกล้องไปที่ทางเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มาอีกด้านหนึ่งก็โบราณทั้งสองก็นอนรอเครื่องดื่มนะคะ ก็มองน้องหมาไปด้วยนะ ตัวข้างล่างนี้ไม่เคลื่อนไหวร่างกายไปไหนนะคะ ตั้งแต่มาจะนอนโชว์ความน่ารักอย่างเดียวเลยนะ สักพักก็เครื่องดื่มก็จะมาเสิร์ฟนะคะ ที่เราสั่งไปก็จะมีชาไทย สับปะรดปั่น น้ำส้มคั้นสดนะคะ ที่อร่อยมากๆก็คือจะเป็นตัวนี้นะ น้ำสับปะรดปั่นนะคะ จะอร่อยละมุน เหมือนสับปะรดมีความสุกที่พอดีอ่ะ ไม่สุกมากนะคะ เหมือนสับปะรดดิบ แล้วก็ตัดกับความเค็มนิดๆ แล้วก็มันๆหอมๆ อืม อร่อยมากเลย แนะนำ แนะนำเลยนะคะ เมนูนี้ สักพักเราก็จะมาเล่นเกมกันก่อนกลับบ้านสักหน่อยนะคะ ก็จะมีสีแดงกับสีฟ้านะ เพื่อนๆมาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะชนะเกมนี้ไปนะคะ ใครจะชนะครึ่งแรกนะคะ มาลุ้นกันนะคะ อ่า ลูกบอลก็จะอยู่โซนหน้าโกประตูสีฟ้าเลยนะ อยู่ตรงกลางแล้วนะคะ อ่า เตะเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูภาพสโลว์กันนะ สีแดงนำไปแล้วนะคะ หนึ่งศูนย์ โอ้โห มาเริ่มครึ่งที่สองกันนะคะ สถานการณ์ค่อนข้างจะกดดันแล้วนะ สีแดงก็ต้องรักษาแชมป์นะ ทีมสีฟ้าก็ต้องทำคะแนนนะคะ ลูกบอลจะไปอยู่โซน กลับมาอยู่หน้าโกสีฟ้าแล้วค่ะ รักษาประตูไว้ได้ อ้าว บอลขึ้นมานะคะ กลับมาอยู่หน้าประตูสีฟ้าอีกแล้ว ยัง ยังไม่เข้านะ ยังไม่เข้าโกนะคะ ผู้รักษาประตูรักษาไว้ได้ อ่า สกอร์ขึ้นมาแล้วนะ กดดันอีกแล้ว อ่า มาอยู่โซนหน้าโกสีแดงแล้วนะ อ่า รักษาประตูสีแดงรักษาประตูไว้ได้นะคะ โยนบอลขึ้นมา อ่า โก โกรักษาประตูไว้ อ่า เตะไม่โดนนะคะ กรรมการ จับบอลตั้งศูนย์ใหม่เฉยเลยนะคะ อ่า เตะ รักษาประตูไว้ ยังไม่เข้านะ ยังไม่เข้านะคะ สีแดงยิงรัวๆ แต่ยังไม่เข้านะ โยนบอลมา สีฟ้ายิงกลับไปแล้วนะคะ สีแดงเตะมาอีกนะ อ้าว เข้าไปแล้วนะคะ สองศูนย์แล้วนะ ท่านผู้ชม อ่า นี่นะคะ ภาพสโลว์ กีฬาก็เป็นแบบนี้นะ มีแพ้มีชนะค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ